กลุ่มวันพีชบาวตี้รัสที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน และมีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ
กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่ช่อง Artornative นะครับและคลิปนี้เรามา full gameplay นะครับกับเอ่อ PACIFISTA นะครับผม พี เอ็กซ์ ไฟว์ นั่นเองนะฮะก็เป็น ไอ ดี ของคุณ ไอ โฟร์ อี นะครับผมขอบคุณจริงๆนะที่สนับสนุน ไอ ดี นี้เข้ามานะครับผมเป็นเลเวลหนึ่งร้อย sub หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่านะครับผมได้ทั้งหมดสี่ tag นะครับคลิปนี้เล่นโดย Artornative นะครับผมนะโอ้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะตัวละครนี้บอกเลยว่าโคตรเกรียนนะครับชอบจริงๆนะ ยู เอส Next นะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ เอ่อเล่น support นะครับผมได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวมาดู gameplay แรกกันนะครับผมอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะอืมมาแล้วจ้าเดินตุ้ยนุ้ยนะฮะแม่ชอบท่าเดินจริงๆ ผมเล่นไปบางทีผมฮานะครับผมเพราะอะไรรู้ว่าผมชอบนะความเป็นแบบไซบอร์กของเขานะฮะมันทั้งเท่ทั้งฮานะ <laughs> เออเล่นไปขำไปนะฮะเก็บ stack ไปก่อนนี่ไงเห็นไหม Laser Beam นะครับผมนะก็สามารถเก็บ stack จากการ knock back ได้นะผมตอนนี้อาจจะ easy นะถ้าเราได้ตรงกลางแล้วก็จบนะเพราะเขาไม่มีวิ่งเลยนะมีนิกา skill เดียวหายอยู่แล้วนะครับผมโอเคชิวหายไปแล้วนะฮะก็มีโดฟามิงโก้ด้วยนะครับผมเราเล่นร้อยหลังกำแพงนะไม่นักร้องหลังกำแพงรู้จักว่านะ knockback รัวๆนะครับผมแล้วก็ค่อยเข้าไปใส่ skill นะฮะอืมโอ้โหโดฟานะครับผมค่อนข้างโหดเลยนะเวลาเจอเอสเน็กโดฟาแม่งเก่งนะบอกตรง อืมอืมเดี๋ยวรอ skill หนึ่งกันนะครับอืมมาเพราะก็เหรียญสามไคโดนะเออลืมบอกนะครับผมเน่แตกเลยนะครับ damage แรงมากนะอืมโอ้โหหินปิดทางว่ะโอเค เรามายืนหลบหลบตรงนี้ก่อนนะฮะหลบทมิน เดินดูท่าเดินดิแม่งโคตรฮา <laughs> ผมชอบนะอืมส่วนตัวนะอืมสวัสดีครับบิ๊กมัมยิงไปเลยนะฮะหูโดน <laughs> พี่มัมบอกอะไรวะไอ้นี่น่าเกลียดนะแต่ skill บิ๊กมัมก็ทะลุได้นะครับผมแต่เขาไม่ใช้นะ จริงๆ skill ทะลุเนี่ยมันควรจะใช้ให้แบบ เขาเรียกว่าให้คุ้มค่าเว้ยเออเฮ้ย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 เล็งที่ใคร อือหือเล็งที่ใครจ๊ะเออลงมาลงมาลงมาแน่เดี๋ยวรอก่อนนะยิงก่อนมีชิวเราไม่กลัวนะครับผมดอททำไมนะแตกเลยหมื่นหก laser beam แตกรัวๆเนี่ยครับผมเล่นรอยนะผมชอบนะสนุกดีแต่ผมไม่มีในดีไงตัวนี้นะอืมนะครับผมเดี๋ยวจะลองดูนะครับห้าโดฟามาอีกแล้วนะ skill หนึ่งมาไวน้องอืมระวังนะฮะนักร้องซ่อนแอบรู้จักว่าเคยดูไหมรายการของ Workpoint นะฮะโอ้โหแรงนะจ๊ะอย่าเดินไปบวกสิพี่พี่ก็กันธงได้ไหมล่ะดอทเมนนะครับผมลงมาดีนะจริงดีมาก Final Flash นะครับผมหมูแตกเลย <laughs> แรงจีจี อ้าวชิวหายเลยชิวหายนี่ไม่ค่อยดีนะชิวหายนี่คือแบบไม่ดีแล้วถอยก่อนแล้วก็เลเซอร์ไปทีหนึ่งในหนุ่มนะฮะโดฟันหนุ่มเหรอระวังนะครับผมเอาเฮ้ยทิ้งไอ้นี่ทิ้งซะแล้วดอทเมนโอ้โดน skill เทียวตายเลยนะไม่มีชิวนรกจริงๆนะอืมชิวแตกแล้ว แจกทองนะผมไม่รู้จะพูดอะไรโอเคมาขอท้ายเกมนะครับผมขอเป็นโกดีโรเจอร์นะครับแม่ตายไปนิดนึงฮะอืมยังไม่เจอเอสเน็กเลยนะครับผมมีวิธีรับมืออยู่นะครับผมนะลองเล่นดีๆดอทเมนอืมเอาละครับผมจบไปสำหรับตาแรกครับ
เว็บ ZOMBIERUSH เว็บสุ่มกาชาไอดีดองเพชรอันดับหนึ่งของ opbr ขั้นต่ำเพียงแค่ สิบ บาทลุ้นรับไอดีดองเพชรมากถึง ห้าพัน เพชรเลยทีเดียว เข้ามาสุ่มกันเยอะๆมีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ
โอเค มา gameplay ที่สองนะครับผมดูแบบเป็น full gameplay แบบจุใจนะครับกับ PACIFISTA นั่นเองนะ พี เอ็กซ์ ไฟว์ มาแล้วจ้านะไม่มีสายโล่นะครับผมฝั่งเขาตึงมากเลยนะ มีทั้งโรเจอร์ มีทั้งเอสเน็กนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวนี้เอ่อเคยพูดไปแล้วในคลิปเก่าๆนะครับ วิธีการเล่นง่ายนะฮะก็คือถ้าเล่นแนวเอ่อซ้อนเพื่อนข้างหลังนะครับผมคือต้องมีเพื่อนอยู่หน้าเท่านั้นนะครับ อย่าเดินเข้าไปบวกตรงกลางนะบางตาผมเดินบวกมันมันมันตุยไงอืมมาดิวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา ไม่ชิวไม่กลัวอยู่แล้วนะจ๊ะ Final Flash ไปก่อนนะครับผมแต่ท่านี้มันไม่ได้ knockback หรอวะนี่ยิงนะ <laughs> แตกเลยนะครับผม laser beam นะโอเค ตอนนี้ธงนำไปที่เรียบร้อยเอ้ยแชงมาช่วยนะครับผมแชงช่วยหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอนะนี่ผมเอาง่ายผมจะเล่นหลังแชงเนี่ยเห็นไหมอืมนะครับอะไรวิ่งไปไหน เออ ดีมากแชงเรามีชิวนะแชงจะซับ damage ไม่ว่ากันแตกเลยนะหมื่นหกนะเห็นไหมเล่นแบบเขาเรียกซ้อนเพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับผม มี skill มันก็ง่ายโอ้โหแชงแมตช์นี้ไม่ธรรมดาโอ้โหมันค่ายสเน็กด้วยนะครับเป็นเน็กเลือดน้อยไงเรียบร้อยครับผมนอกนั้นไม่น่ากลัวแล้วนะฮะไม่น่ากลัวแล้วเรามี stack นะครับผมตัวอื่นน่าจะ one shot ได้อยู่อืมไปไหนจ้าโอเด้งอะฮะโอเด้งยืนในธงนะครับผมดูดิถ้าจะ one shot นะแล้วมันเป็นสีขาวด้วยนะครับผมโอเด้งอ่าเป็นอมตะอย่างนั้นเหรอยิงออกธงไปก่อนนะฮะได้ชิลเข้าใจป่ะมาแล้วขึ้นมาดอทเมน อะไร Final Flash นะครับผมโอ้โหกระเด็นนะกระเด็นยิงหน้าเลยไอ้ยืนเฉยๆยิงไปเลยนะครับผมอ้าวเฮ้ยหมื่นเจ็ดคุณดู damage แรงมากนะแรงมากๆเลยโอเด้งเมื่อกี้เขาเหมือนเหมือนเหมือนเขาคิดว่าเขาตายแล้วมั้ง <laughs> ผมเคยเป็นนะเมื่อกี้คิดว่าเราตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยืนเฉยๆนะเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรไม่ไงโอ้โหจังหวะเขา dodge พอดีนะอืมแต่เกตตรงนี้เป็นจุดอ่อนนะครับเป็นจุดอ่อนอืมโอเคแชงสวยมีแชง support นะครับเห็นไหมเราก็จะกลับมาเล่นแนวหลังนะครับผม โอเคเห็นไหมแนวหลังแล้วก็ยิงหน้าไปเลยนะครับผมค่อยๆตอดนะ แล้วแชงเขาก็ลด max เอช พี ด้วยนะครับผมโอเค ยิงยิงเออดีมากแชงเห็นไหมเล่น support กับแชงเราเล่นเป็นซ้อนอีกทีนะครับผมอืมโอเค Final Flash ไปทีหนึ่งนะครับต้องล้มเลยแหละ skill หนึ่งมาแล้วนะจ๊ะ Laser Beam อ่ะเป็นแชงเป็นตัวฆ่านะครับผมโอเคโอ้โหชนะห้าธงเลยฮะขนาดฝั่งเขาคือตึงมากนะครับผมนะต้องเล่นดีๆซ้อนเพื่อนนะครับโอเคตาที่สามกันเลยครับ เอาละครับมา gameplay ที่สามกันแล้วนะครับผม gameplay ที่สามก็ยังอยู่กับเอสเน็กอีกแล้วนะครับผมนะโอ้โหเอสเน็กกับโรเจอร์สองนะครับผมเหมือนเขาจะมาธงสองเรานะฮะอืมโอเคยอมโดนไปก่อนแล้วก็เลเซอร์สวนไป <laughs> เรียบร้อยฮะชิวกลับมาเลยครับผมโอเคสวยงามลูกเพ่ เดี๋ยวเราเคลียร์ให้นายอืมสวัสดีครับพ่อบันเอ้ยไม่ใช่ครับผมจะพูดชื่อท่าเลยลืมชื่อนะนะจำชื่อไม่ได้นะครับผมอืม Final Flash เออแน่โดนไปกับเลเซอร์นะฮะโรเจอร์ไม่มีวันดึงธงได้เลยนะครับผมถ้าเราเนี่ยพยายามยืนหลังเพื่อนนะยืนหลังเพื่อนเนี่ยนะจะไม่โดนอะไรเลยนะครับผมโอเค knock back ไปเลยเอาละครับเปลี่ยนนะนะคือ เจอเอสเน็กเดี๋ยวคุณดูนะผมจะตีปกติเข้าไปนะครับผมไม่ต้องใช้ skill นะคุณดูหูดอกละสามพันสี่พันเกือบแตกอืมเดี๋ยวคุณดูพอผมใช้ skill นะเหลือเท่าไหร่ตายไหมอืมลองดูครับ buff มาแล้วนะอืมสองพันเนี่ยแค่อะไรวะนะ <laughs> โอ้ใช้ skill เอสเน็กเป็นตัวที่รับมือยากจริงนะสายหมัดที่มันแพ้นะเพราะอะไรรู้ไหมติดหินมากนะรับมือเรื่องของไอ้นี่ไม่ได้เน่ damage หูนี่ขนาดผมแรงนะ damage ห้าพันเอง <laughs> damage ระเบิดโคตรเฟี้ยวแต่ห้าพันนะครับผมนะเพราะว่ามันโดน debuff ยังไงล่ะโอเคถอยก่อนนะครับอย่างนี้อันตราย อือฮึ ขอชิลได้ไหมแจ๊ะขอชิลตอนนี้ธงตามนะโอเคโรเจอร์พยายามหนีแล้วก็เน่โดนไปก่อนเอาชิลครับผมไม่ได้อะไรมากครับ knockback ไปนะฮะอืมโรเจอร์บอกกาดเลยต้องกาดเลยได้ฉันจะไปกาดบนหน้าของแกนะโรเจอร์เขาจะออกมาเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผมเวลาเวลาเราอยู่ธงคนเดียวเนี่ยโรเจอร์ชอบบุก <laughs> นะโรเจอร์เดี๋ยวนี้เล่นเป็นนะผมมันจะตีชิวออกก่อนนะผมไปเจอมาอยู่นะเก่งเก่งอืมดอทมินโอเคชิวไม่หาย Final Flash ไปก่อนนะครับผมใครโดนไม่รู้เกือบแตกนะแต่ว่าเราโดน debuff ไงอืมเราไป skill ใส่เอสเน็กนะครับผมโอเคยัดหน้าไปทีนะครับผมเอาละต้องตีปกตินะครับเจอเอสเน็กเนี่ยเดี๋ยวคุณดูคุณดูมันมีจังหวะอยู่นะอืมยิงเออยิงเลยเออติดหินติดหินติดหินเรียบร้อยครับผมเฮ้แม่ดอกสามพันเอาเก็บสองไปดิโอ้โหโดนอะไรวะโดนยิงธรรมดาตายโอเคครับเกิดใหม่นะฮะก็เห็นแนวทางกันแล้วนะครับผมก็คือผมจะเล่นอยู่ข้างหลังเพื่อนนะครับโอ้โหตอนนี้ธงเรากลับมานำนะครับเออฝั่งเราก็มีสเน็กด้วยนะก็เลยน่าจะไหวอยู่นะครับโรเจอร์เนี่ยนะอืมมันมาไม่ทันนะสิบวิโยกมาธงนี้ไม่ทันเนี่ยผมเล่นหลังหินนะสอง skill ยังไงก็ตายครับผมยังไงก็โดนนะเอาแล้ว <laughs> ลุกมาพร้อมกันตายซะเถอะลูกรักนะครับผมแตกเลยนะอืมนะครับผมโอเคไปพบกับตาสุดท้ายเลยครับ
ลดแลกแจกแถมมาเทพดอนเพชรตอนนี้ลดกระหน่ำ summer sale ทักไปหาเฟซ Nut Ruttapol ได้เลย หลัก สิบ บาทก็ลดราคานะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้สำหรับใครหาดีดอนเพชรต้อง Nut Ruttapol มาเทพดอนเพชรเท่านั้น
เอาละครับมา gameplay สุดท้ายแล้วนะครับผมก็เป็นแบบ full gameplay นะฮะก็ยังเป็นทีมเดิมนะครับผมคุณดูสภาพ <laughs> เออยังเป็นทีมเดิมอยู่เลยนะเจอเอสเน็กสองโรเจอร์สองนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะสู้ยากนะครับยอมรับเลยนะเล่นยากจริงนะครับ meta นี้สายโล่สายหมัดสายทมินนะครับผมนะโอเคอุยเวลัชั้นอืมไม่โดนอะไรเลยนะครับโอเคขอ knockback ไปทีนึงเออดึงดึงดึงเสร็จแล้วอืมสวยนะครับผมให้ธงหนึ่งไม่มีใครดึงอ่าเวนนรกนะครับผมสวยแล้วโอ้โหล้มอย่างนี้เกินใจร้ายเน่ laser beam ขอชิวไม่ได้ชิวด้วยนะขอชิวไม่ได้ชิวเว้ยดอทเมนยาโอ้โหเลือดเหลือโอ้โหจะเหลือติ่งนี่ <laughs> จะแตกแล้วนะเออเฮ้ยลบก็ลบก่อนโอ้อะไรโรเจอร์นี่ไงขอโอ้โหไม่ได้ชิวด้วยนะแม่เล่นยากจริงๆตรึงตรึงโหตอนนี้ผมจะตายว่ะเล่นเล่นเล่นหลุดตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ laser beam โอเคได้ชิวละค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้โหเอสเน็กสามอะแสดงว่ามีสี่ตัวเลยนะเอสเน็กแม่งเกินไปแล้วนะโอ้โหมีตัวยิงยิงเซตหย่อผมด้วย laser beam Final Flash ไปทีหนึ่งโอเคสวย เอาละครับผมเดินเข้าเขาเรียกว่าโซนอยู่นะแตกเลยนะครับใครไม่รู้นะโอเคอืมดีมากนะครับผมเหลือสองธงแล้วตอนนี้ได้คืนนะเราไปได้คืน โอเคนี่ไงยิงกระเด็นออกไปนะครับโอ้ตอนนี้เลือดกลับมาอยู่นะถือว่าใช้ได้ใช้ได้กลับมาได้นะครับเกือบหลับแต่กลับมาได้ตีทำไมอุ้ยอุ้ยล้มล้มล้ม โอเคระวังนิดนึงนะระวังโอเคสวยแล้วก็ไม่ laser beam ไม่หนุ่ม อะไรเออมาช่วยสักทีเออตอนอุ้ยตอนนี้ทรงนำเฮ้ยเฮ้ยถูจากเปิดเกมมาแย่ๆนะอืม อะไรทำชิวทำชิวทำไม laser beam อีกสามหมื่นครับโรเจอร์แตกเลยนะอืมเฟี้ยวจัดนะครับตอนนี้ธงกลับมานำนะโอ้โหเล่นได้อยู่เล่นได้อยู่ตีธรรมดาครับตีธรรมดาครับเจอตัวนี้อืมตีธรรมดาพอฮะนี่นี่ดอกละห้าพันครับผมโหดูดิแรงจัดแรงจัดแตกเลยโอ้โห นะสู้ได้สู้ได้แต่ว่าไอ้เลเซอร์ตีปกติเขาเนี่ยมันจะอยู่ใกล้นะฮะมันจะอยู่ใกล้ นี่ครับผมเล็งเล็งเออเออแตกไหมแตกมาเรียบร้อยครับผมสวยเก็บสองไปเลยฮะเอสเน็กเอาละครับรีบดึงฮะมันจะมีตัวมาอีกเปล่าถ้ามีตัวมาอีกเดี๋ยวผม Final Flash ไปเลยนะโอเคไม่มีครับไม่มีเขาไม่ warp มานะโดนดิครับผมโอ้โหเนี่ยก็ชนะได้นะครับเล่นแถวสองดีๆมัน support ดีนะผมว่านะครับในตัวของตัวนี้นะฮะอืมไม่ก็ knockback ไปก่อนอ่ะไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดธงแล้วก็ Final Flash ไปหูแรงอยู่เท่าไหร่ไม่รู้นะแต่แรงอยู่แหละคิดว่าแรงโอเคยิงเลยยิงเลยยายายาไม่ดึงโอ้โหตรงกลางไงก็เสียนะครับผมเราไม่มี knockback แล้วนะโอเคนะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ